ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เขาฮว่าซาน เคลือบหิมะเหมันต์งามล้ำปานสวรรค์บนดิน ยามฤดูหนาวมาเยือนแดนมังกรเขาฮว่าซาน มณฑลซ่านซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งถูกเรียกว่าสี่เหว หรือขุนเขาแห่งทิศประจิมที่กลายเป็นสีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา หลังถูกปกคลุมด้วยม้วนหิมะที่โปรยปรายลงมาเกิดเป็นทิวทัศน์ที่งดงามราวสวรรค์บนดิน ทั้งนี้เขาฮว่าซานเป็นหนึ่งในเทือกเขาชมวิวที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีน โด่งดังในเรื่องยอดเขาที่สูงชันและอันตรายสำหรับมณฑลซ่านซีที่ราบสูงซ่านซีทางตอนเหนือหรือสามเป่ย มีที่ราบกวนจงตอนกลางของมณฑลเป็นพื้นที่ลุ่มมีแม่น้ำไหลผ่าน จึงเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญต่างๆ เช่น นครซีอาน เมืองเสียนหยาง เมืองเหวยหนาน และเมืองเป่าจี แนวเทือกเขาฉินหลิงหรือสานหนาน ถือเป็นเส้นแบ่งเขตของมณฑล พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,000 ถึง 2,000 เมตร จึงไม่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม และเป็นพื้นที่ค่อนข้างยากจน นอกจากนี้มีภูเขาที่สำคัญได้แก่ภูเขาไท่ป๋าย สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,767 เมตร และภูเขาหว่าหลง สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,917 เมตร มณฑลซ่านซีมีแม่น้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำเว่ย แม่น้ำจิ้ง แม่น้ำลัว และแม่น้ำอู่ติ้ง ซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออกลงสู่แม่น้ำเหลืองหรือแม่น้ำฮวงหู นอกจากนี้มณฑลซ่านซียังเป็นต้าตี้หยวนเตี้ยน หรือจุดศูนย์กลางแผ่นดินของประเทศจีน ซึ่งอยู่ในตำบลหยงเล่อ อำเภอจิงย่าง เมืองเสียนหยาง ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด